five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ บทความวันนี้ชื่อว่า The Black Swan twenty-one Brutal Life Truth I Wish Nassim Taleb Nassim Taleb นี่คือคนที่เขียนหนังสือ Black Swan นะฮะ taught me earlier นะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขาบอกว่าทางที่คนไปเยอะไม่ใช่ทางที่ถูกเสมอ แต่เป็นทางที่คนมักจะอยากไป พูดง่ายๆคือว่า เวลาเราเห็นคนทำอะไรเยอะเนี่ยบางทีมันไม่ใช่ทางที่ถูกเราต้องหยุดถามตัวเองก่อนว่ามันเป็นทางที่ถูกหรือเปล่า นะครับ อันที่สองนะครับชีวิตนี้มาจากการปลูกเมล็ดพันธุ์อะไรบางอย่าง นะฮะซึ่งเมล็ดพันธุ์พวกนี้เนี่ยมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มาแบบจากเป็นเมล็ดเลยก็คือ ไม่ได้ไม่ได้ตอนกิ่งมาอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะมันใช้เวลานานมากคนจำนวนมากเนี่ยไม่ยอมที่จะ รอแล้วก็บางทีก็เก็บเกี่ยวมันไปก่อนที่มันจะถึงเวลาที่มันควรจะเก็บเกี่ยวต่างๆนานาเหล่านี้ทำให้ไม่เห็นต้นไม้เติบโตแล้วไม่เห็นต้นไม้ของคนอื่นเติบโตก็สงสัยว่าทำไมเราถึงไม่มีต้นไม้แบบนั้นบ้างทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยต้นไม้มันเกิดจากเมล็ดพันธุ์นะครับอันนี้เปรียบเทียบง่ายมากเลยเช่นการ เก็บเงินลงทุนอย่างเงี้ยนะฮะเราเห็นพอร์ตคนเล่นหุ้นพอร์ตร้อยล้านเราก็จะสงสัยว่าทำไมเขาถึงมีพอร์ตแบบนี้ได้บางคนเขาเริ่มต้นมาจากเงินเพียงไม่กี่แสนบาทแต่เขาเริ่มตอนอายุสิบห้าอย่างเงี้ยฮะมันก็มาเป็นร้อยล้านได้นะครับอันที่สามนะครับไม่มีใครแข่งอะไรกับคุณนะคุณแข่งกับตัวเองคนเดียวนะครับ อันที่สี่นะฮะ คำว่า respect เนี่ยให้มีเยอะๆนะฮะคือการความเคารพนะฮะความเคารพในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแบบต้องไป พี่นอกพี่เทาอะไรใครตลอดเวลาแต่ว่าเคารพในที่นี้หมายถึงว่าเรารู้ว่า เราสถานที่ตรงนี้คนที่เราคุยอยู่นะครับ ควรจะต้องถูก treat ยังไงข้อที่ห้านะครับ เอ่อให้รู้ว่ามีของที่เราไม่รู้เยอะมากเลยบนโลกใบนี้นะครับจะว่าไปไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนก็ตามเนี่ยของที่เรารู้เนี่ยเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความรู้ของโลกใบนี้เท่านั้นถ้าเราเป็นแบบนี้เรามีความคิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อความไม่รู้ข้อที่หกฮะหลายครั้งเนี่ยนะครับ ในการโต้เถียง ในความขัดแย้งนะฮะ ในอะไรหลายๆอย่างเนี่ย บางทีการไม่สนใจเป็นวิธีการที่ดีที่สุดบางบางคนเรา เรายิ่งไปเถียงด้วยมันยิ่งมันยิ่งเปลืองพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไป อย่าไปให้ดูแล้วกันนะว่าเราจะเลือกที่จะโต้เถียงกับใครเลือกที่จะเสียเวลาเรื่องนี้กับใครนะฮะส่วนใหญ่ก็ ปล่อยมันไปช่างมันนะฮะไม่ต้องสนใจนะครับ ข้อที่เจ็ดนะฮะ คุณต้องมีวิธีการทำ self therapy นะฮะ ซึ่งมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับบางคนเป็นการอ่านหนังสือ self therapy นี่หมายความว่าคุณมี Therapy เนี่ยเราใช้กับ ในในแง่ในความหมายนี้มันคือเวลาเรามีการบาดเจ็บขึ้นมานะครับซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นการบาดเจ็บทางจิตใจนะฮะเราต้องมีวิธีการรักษาตัวเองอ่าใช้คำนี้แล้วกันนะครับบางคนอาจจะใช้การอ่านหนังสือการนอนการพักผ่อน หรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณต้องมีกระบวนการนะครับ self therapy นะครับข้อที่แปดฮะคุณต้องเป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งเขาบอกว่า ideas come and go stories stay คนเนี่ยจะจำไอ้เรื่องเล่าเนี่ยได้ดีที่สุดนะฮะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นฮะเราลองนึกถึง หนูน้อยหมวกแดงหรือว่าลูกหมูสามตัวเนี่ยนะฮะเราจำรายละเอียดของเรื่องเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะฮะทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยมันผ่านไปนานนานมากแล้วเนี่ยนะครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมการเล่าเรื่องเนี่ยถึงสำคัญมากนะครับข้อที่เก้าครับประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยเดิมเสมอเราต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ให้ได้นะครับ บอกว่ามนุษย์มนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่สังคมมนุษย์เนี่ยนะฮะเป็นอะไรที่ ที่ต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ให้เยอะกว่านี้ข้อที่สิบ นะครับ ต้องรู้ว่า เอ่อชีวิตของคนเราเนี่ยนะฮะเอ่อ มัน มันต้องการความยอมรับจากผู้อื่นนะอยู่เป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย สูญเสียเวลาแล้วก็อะไรหลายๆอย่างในชีวิตไปเยอะมากนะครับข้อที่สิบเอ็ดนะครับตั้งคำถามกับความเชื่อของตัวเองอยู่เสมอๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่คุณเชื่ออยู่ตอนนี้นะฮะตั้งคำถามกับมันอยู่เสมอๆนะครับลองทดสอบความเชื่อของตัวเองดูว่าเอ๊ะเราถูก การ bias ต่างๆพวกนี้ความลำเอียงทางความคิดต่างๆเนี่ยทำให้เราเชื่อแบบนี้หรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นความเชื่อทางการเมืองความเชื่อทางอะไรต่างๆนานาแล้วแต่เนี่ยนะครับลองดูนะฮะลองทดสอบความเชื่อของตัวเองดูข้อที่สิบสองฮะมีมีระบบนะมีระบบในการใช้ชีวิตนะครับพูดง่ายๆคือว่าของหลายๆอย่างในชีวิตเนี่ยคุณต้องมี system ให้กับมันเช่นการกินการนอนอะไรพวกนี้นะฮะต้องมีนะครับข้อที่สิบสามนะครับ เลิกคาดหวังกับคนอื่นนะฮะ ข้อที่สิบสี่บางครั้งเราต้องใช้ชีวิตอยู่ใน survival mode นะครับแล้วเราจะต้องรู้สึกธรรมดามากที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ใน survival mode เพราะว่าหลายครั้งนี่บางทีเนี่ยเมื่อสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยเนี่ยเรามันจะต้องตัดมาตรฐานบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เออเราเคยใช้แบบนี้แต่เราต้องลดมาตรฐานลงต้องอยู่ได้นะครับ อันนี้สิบห้านะครับ talk is cheap ก็คือ ของจริงๆในในโลกนี้เนี่ยมันอยู่ที่การลงมือทำพูดใครก็ใครก็พูดได้นะครับสิบหกนะครับ stress test stress test เรื่องสำคัญในชีวิตนะครับคำว่า stress stress test เนี่ยมันมาจาก เอออย่างสมมุติว่าธนาคารนะฮะเวลาเขาทำ stress test คือถ้าสมมุติว่ามีหนี้เสียเยอะขนาดนี้ดอกเบี้ยขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ ธนาคารจะเจ๊งมองเงินจะหมดเปล่าหรือคนเบิกเงินเยอะขนาดไหนเงินจะหมดนี่คือการทดสอบนะฮะ stress test หรือว่าอาคารอย่างเงี้ยเวลาเขาทดสอบอาคารที่ ต้านแรงแผ่นดินไหวได้สมมตินะฮะก็จะดูว่าแผ่นดินไหวเท่านี้นะฮะแรงเท่านี้มันต้านได้จริงๆไหมนี่คือ นี่คือวิธีการทำ stress test เพราะฉะนั้น เราเองอ่ะ ก็ต้อง stress test ตัวเองบ้างเหมือนกัน นะครับเออนะเราลองคิดถึงในมุมนั้นนะฮะ เอ่อข้อที่สิบเจ็ดนะครับ บางทีการช่าง ขอใช้ขออนุญาตใช้คำว่าช่างแม่งเนี่ยนะฮะก็ควรจะต้องใช้บ้างนะครับคือช่างมันเถอะนะเรื่องคนอื่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับปล่อยมันไปนะฮะ ข้อที่สิบแปดนะครับ ถ้าคุณยังสุขภาพดีอยู่ยังแข็งแรงหรือว่ายังมีอะไรอยู่ที่ที่ที่คุณรู้สึกว่าแบบ มีมีให้คุณยึดได้มีครอบครัวที่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณเป็นคนที่โชคดีแล้วนะฮะ ข้อที่สิบเก้านะครับคุณต้องแยกให้ออก ระหว่างสิ่งที่คุณต้องการกับสิ่งที่คุณอยากได้ยี่สิบนะครับให้ตั้งคำถามกับความเชื่อ ในระบบเมื่อกี้ความเชื่อของเราเองใช่ไหมอันนี้ความเชื่อในระบบยกตัวอย่างเช่น คุณเชื่อใน เงิน fiat currency หรือเปล่านะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ให้มี เขาเรียกว่า list ของของที่คุณจะไม่อ่านด้วยอันนี้เป็นอะไรที่แปลกดีนะมันคล้ายๆกับ to don't list นะคือคืออันเนี้ยเป็นของที่คุณจะไม่อ่านเรียกว่าเป็นจังแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดคือคุณไม่มีเวลาพอที่จะอ่าน ของทั่วไปทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นจังเราจะไม่อ่านก็มี to don't list สำหรับการอ่านด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะอันนี้จะไม่ตรงตามต้นฉบับเป๊ะๆผมผมเปลี่ยนบางอันที่ผมรู้สึกว่าเอออยากจะอยากจะนำเสนอในมุมของผมเองนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที